เฮีย ทำไมวันนี้มันเงียบจังเลย ไม่มีลูกค้าให้คุยเลย
เดี๋ยวก็มามั้งเมื่อวานก็เห็นมากันตั้งหลายเจ้า นี่มันกี่โมงบ่าย
ฮะ อะไรอะคะ หมายถึงรอบ เอาสองตัวหรืออะไร
ไม่
รอบ อะไร สองตัว อ๋อแขนคู่ โอเคโอเค รอแป๊บนึงนะคะแป๊บนึง นี่เลยค่ะนะ อย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้นะ อะไรอะคะ อ๋อกี่บาท กี่บาท อันนี้ค่ะนะ เอา เอาแล้วหนูจะเอาทำไมอ่ะ599 บาท 599 บาทนะรับกี่ตัวคะ
อ๋อง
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 โห มาจริงๆเฮีย
นะ จะได้ฝึกวิทยายุทธไง
คุยซะเมื่อยมือเลย